เพจชมรมสตรองต้านทุจริตภาคตะวันตกแฉสร้างถนนไม่ได้มาตรฐาน จากกรณีเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เพจชมรมสตรองต้านทุจริตภาคตะวันตกได้เผยแพร่ข้อมูลโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กรหัสทางหลวงท้องถิ่นกจถถุง 55-005 เส้นทางภายในหมู่บ้านบ้านหนองพุพระหมู่ที่ 9 เชื่อมต่อบ้านสามยอดหมู่ที่ 5 ตำบลช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีว่าดำเนินการไม่ได้มาตรฐานตามแบบทำให้ถนนชำรุดเสียหายนั้น เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 นางสาวสุนันทา จำปาเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตและเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสืบสวนคดีทุจริตสำนักงานปปช.ภาค 7 และเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้น โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องด่าน ปลัดและผู้อำนวยการกองช่างให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการข้างต้น ซึ่งโครงการสร้างถนนเส้นดังกล่าว เริ่มสัญญาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2562 และกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดสัญญาวันที่ 7 กันยายน 2562 ระยะเวลาดำเนินการ 120 วัน แต่ผู้รับจ้างส่งมอบงานเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2562 จากการลงพื้นที่พบว่ามีการรื้อผิวทางที่มีการชำรุดเสียหายออก เพื่อซ่อมแซมเทผิวทางใหม่ โดยผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2563 ซึ่งกรณีดังกล่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีจะดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปจตุรพรสุขอินทร์รายงานครับ
เอาวางไว้ด้านบนเลย